มาต้มในบักถั่วอยู่ เอาข้าวต้มโคนนี่ล่ะ เอา
มื้อคืนแม่ได้ไปวัดบ่
ไปตัวคือบ่พากันไป
โอ้ย ไปกินหมูกระทะ
เออ
พากันไปลอยกระทงอยู่ อั่น ท่าขอนยางพู้น
ไปก็ไม่ใหญ่ พาแม่ใหญ่ไป
พากันเห็นป้ายอยู่
อีแม่เอาบ่ลงไปลอยดอกอันย่านมันตกสะพานเพิ่น ย่างพอดีเนาะ
แม่ไปลอยอยู่ไสเกาะ
แต่ย่างเพียงๆก็ยังสิล้มอยู่ ก็บ่ลงไปก็ยกอธิษฐานแล้วก็ให้ พวิทย์เอาลงไปลอยให้
เออ
ปล่อยโคมก็บ่ปล่อยโคมก็บ่ขึ้นน้ำเขาไปน้ำขี้ดินฮอดไกลๆพุ่นก็จังขึ้นโอ้ย
อ้าว <laughs>
ปาดบุญกูอีหยังคือสิบ่มีคักแท้วะ ไปซ้ำนี่ซ้ำรถอ้ายผู้นี้จังขึ้นตะละตะละตะละขึ้นนะปล่อยที่แรกบ่ขึ้นไปไต่ไปน้ำดินไปเอาตาย
ลอยกับยายบ่ครับ
แม่น
<chuckles>
เปียกหัวเลย
แม่ไปลอยอยู่ไส
วัดเฮานี่แหละ
อ๋อ
ปล่อยโคม ชีวิตซื้อสามดวงร้อยหนึ่ง ชีวิตก็ปล่อยนึงก็วิดเด้ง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 ขึ้นโอ้ยเฮ้ยว่าซั่นเขาเจ้าปล่อยโคมหลอดใส่หัวหลอดห่วง
อ๋อ
ของแม่ก็เกือบมันเข้าแล้วว่ะ ปล่อยกับพระอาจารย์จับคนละข้าง อ่า อาจารย์อภิชาติ
แม่สิห่อข้าวต้มพี่น้องครับ
เอาข้าวต้มโคนเห็นกล้วยอยู่นี่สองหวีสันเสียดาย เอาไว้ให้เขากินเอาไปกินยาหวีนะจ๊ะอ้น อันเบิด
อันใด
กล้วย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอา ไม่รู้กินนะ นี่ได้กล้วยกล้วยได้กินว่านี่
กินอยู่ครับ บ่ได้กินโดนแล้วเดะแม่
ลองเบิ่ง ในอันนะ
กล้วยในชอบมาก ชอบกินมากครับ กินตั้งแต่น้อยน้อยแล้วก็บ่ได้กินอีกเลย แม่แตนหาแนวมาสู่กินครับ
มันใส่กระตานี่ไปนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาหน่อยตรงๆก็ได้เลยอืม ปิดออกมาสอนนี่มันสี
พอแล้ว ขอบคุณครับ
ใช่ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปเฮ็ดงานก่อนบัดทีนี้พี่น้อง ยายไปไสแม่
ยายก็เนี่ยย่างไปตามมาเบิ่งได้เป็นหยัง ออกไป เองได้ยายว่าซั่นพ่วงเดียวสั่นๆเนาะ
แม่เลากินแล้วบัดทีนี้ เพิ่นมานั่งเล่นอยู่เนาะ
หวานอยู่ดิ ซื้อมาแต่บ้านเมืองน้องเหมือนว่าบ่หวานบ่ยังเลยสามสิบบาทฟาดกับปลาเลยว่ะ บ่หวานเนาะ
<laughs> ฝากครับ <laughs> เข้าร่มมาเย็นเย็นเนาะ บ่ค่อย บ่ค่อยหนาวครับ สารคาม วันนี้กลับมาทำชุดนะครับ ทำหัวเพิ่ม ก่อนลงกรุงเทพ เดือนธันวานี้นะครับ